งวดนี้ได้มีโอกาสถวายงานท่าสะแบง กว่ากูจะได้สร้างวัตถุมงคลออกวัดท่าสะแบงมึงว่ากูใช้เส้นใครบ้างเอา กูบอกเลยกูใช้เส้นหนึ่งแหละพระอาจารย์ต้อมท่านก็ตัดสินใจองค์เดียวไม่ได้นะเพราะว่าทางวัดมีกรรมการมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกรรมการเต็มไปหมดมีแต่แบบโอ้ผบเหล่าทัพมีแต่
อืมอืมครับ
ผู้ใหญ่น่ะอยู่ดีๆจะเสนอหน้าไปผมขอสั่งแน่นี่เฮ้ยเขาเจียวเกือบตีออกมาแล้ว
อืม ครับ
บักลิงเองก็ไม่มีปัญญานะโชคดีว่ามีกรรมการมาด้วยสองสามคนหลวงพ่อสุริยันกับนางอยู่ตรงข้าง
ครับ
หลวงปู่ศิลานางกลางพระอาจารย์ต้อมนางข้างหลวงปู่ศิลาหลวงพ่ออูดลหลวงพ่อธรรมยานหลวงพี่เคกูเอิญมากดดันเบิด
ประชุมสงฆ์ <laughs> ประชุมสงฆ์
ประชุมสงฆ์พระอาจารย์ครับว่าสันลิงบ่เคยขออย่างเลยชีวิตนี่พระอาจารย์อยากได้อีหยังพระอาจารย์ใส่ลิงเฮ็ดหยังลิงเฮ็ดมัดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นขอสร้างพระรุ่นนี้ทีแรกท่านก็แบ่งรับแบ่งสู้นะไปถามกรรมการเขาก็ทำกรรมการด้วยใส่กรรมการกำลังอยู่นี่เด้ว่าจังสิหลวงพ่อสุริยันเนาะในฐานะคุณพ่อเนาะตบขาใส่เลยให้แต่ผู้อื่นเขานั่นเด้อหาเงินหอบออกไปลูกหลานเจ้าของไทยเจ้าของบอกว่าเอาไปแล้วใส่โคบานเนี่ยหลวงปู่ศิลากับแม่นเด้เนาะแม่นเด้เนาะ <laughs> เพิ่นก็เลยเอารับปากว่าสั่นขณะว่ารับปากแล้วกูถ่าอีกห้าเดือนกูบ่มีวี่แววเลย
เออ
ท่าสะแบงประกาศหนังสือออกมางดจัดสร้างวัตถุมงคลแล้วตอนนั้นเนี่ย
อืม
แต่มูลนิธิพระราชวัชราวิทยาคมบ่มีเงินจักบาทในการสร้างมูลนิธิของท่านนะด้วยความที่รับปากบักลิงไว้กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำเนี่ยโดยใช้สำนวนนี้เนี่ยจึงได้ตกกระไดพลอยกระโจนได้เป็นเสียบเป็นหนึ่งในรุ่นของเพิ่นซื่อๆได้โดนี่แล้วด้วยความที่ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายในตลอดระยะว่าห้าปีต่อไปเนี่ยอาจารย์ลิงก็เลยได้สร้างเป็นรุ่นสุดท้ายจะเสกยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้านี้